สวัสดีค่ะ วันนี้ myhappyphones นะคะ จะมารีวิวแก้วเก็บอุณหภูมินะคะ ทั้งร้อนและเย็นนะคะ ของ Starbucks ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ สุดฮิตตัวนี้นั่นเองนะคะ ข้อดีของแก้วนี้นะคะ เขาจะเก็บอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและก็เย็นเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มเลยนะคะ แก้วตัวนี้นะคะ ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ 2 ชั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มีขนาด 20 ออนซ์ค่ะ ซึ่งเป็นขนาดที่กำลังพอดีนะคะ พกพากำลังสะดวกนะคะ เวลาถือก็กำลังเหมาะมือเลยค่ะ แก้วรุ่นนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับฝาปิดอันนี้นะคะ แล้วก็หลอดนะคะ เขาก็จะเป็นหลอดลักษณะนี้นะคะ ซึ่งเป็นหลอดพลาสติกนะคะ มีสีใสสามารถทำความสะอาดได้ค่ะ แล้วก็สีใสเนี่ยก็ดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำความสะอาดนะคะ เราสามารถมองเห็นภายในนะคะ ว่ามีอะไรตกค้างอยู่หรือเปล่าด้วยค่ะ สำหรับฝาแก้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ สามารถหมุนได้แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีช่อง1ช่องนะคะ ตัวแก้วนะคะก็จะเป็นฝาเกลียวแบบนี้นะคะ ด้านในเป็นสแตนเลสอย่างดีค่ะ ลักษณะนี้เลยนะคะ สแตนเลสอย่างดี2ชั้นค่ะ ฝาปิดของรุ่นนี้นะคะ เป็นพลาสติก PP นะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดเก็บรักษาง่ายค่ะ จะมีหลอดแถมให้ในตัวด้วยค่ะ เรามาดูดีไซน์ของแก้วนี้กันนะคะ คือจะเป็นดีไซน์เรียบหรูนะคะ ดูดี เวลาถือไปไหนนะคะ ก็จับถนัดมือค่ะ พกพาสะดวกนะคะ นี่อันนี้จะหมุนให้ดูเลยนะคะ แก้วนี้ก็จะมีหลายสีนะคะ เราสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ
เรามาทำการทดสอบการเก็บความเย็นของแก้วใบนี้กันนะคะ โดยการใส่น้ำแข็งลงไปตามแบบในคลิปเลยค่ะ แล้วก็จะมาดูนะคะว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงนะคะ แก้วใบนี้จะสามารถเก็บความเย็นได้นานแค่ไหนกันค่ะ
เวลาผ่านไป 2 ชั่วโมงนะคะ น้ำแข็งก็เริ่มละลายแล้วนะคะ จะเป็นแบบในคลิปเลยค่ะ แล้วก็การทดลองนะคะ ผ่านไป 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเห็นเลยนะคะ ว่าน้ำแข็งละลายไปค่อนข้างเยอะแล้วทีเดียวค่ะ
ผ่านไป 7 ชั่วโมงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงมั่ง เปิดออกมานะคะ น้ำแข็งละลายหมดแล้วค่ะ แก้วนี้นะคะจะเก็บอุณหภูมิความเย็นได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงค่ะ การทดสอบต่อไปนะคะ เราก็จะลองปิดฝานะคะ แล้วก็จะลองเทดูนะคะว่าฝาเนี่ยไม่สามารถกันน้ำออกได้นะคะ เวลาเราถือเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยสามารถหกออกมาได้ค่ะ ตามลักษณะแบบในคลิปเลยนะคะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจแก้วรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ myhappyphones เลยค่ะ เพราะว่าสินค้าตอนนี้นะคะกำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ